สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แอดมินนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชิมร้าน อาหารแซ่บๆนะคะ แถวแถวอู่ทองนะคะ เป็นร้านอาหารรสชาติแซ่บนัวใกล้ทุ่งนานะคะ บรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติ อยู่แถวตำบลอู่ทองอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ คืออยากจะบอกนะคะว่าร้านเนี้ยนะคะ เป็นร้านที่แบบว่า มีลมพัดเย็นๆนะคะ หรือถ้าเราจะไปอ่ะ เราจะไปทาง จระเข้3,000อู่ทองสุพรรณบุรีก็ได้นะคะ คราวนี้พอมาเนี่ย บรรยากาศแรกก็คือเราจะเห็นแก๊ปอยู่หน้าร้านเยอะมากเลยค่ะ ก็แสดงว่าร้านเนี้ยน่าจะ อร่อยจริงๆค่ะ ดังเพื่อน แนะนำมานะคะ ก็ไม่ต้องให้เสียเวลาเลยนะคะ แอดมินก็ จะนำเสนอเมนูนะคะ ที่แอดมินได้สั่งมานะคะ เป็นภาพรวมแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าถ่ายแยกนี่ท่าทางจะไม่ไหว เพราะว่าแอดมินมาตอนประมาณเที่ยงๆอะค่ะ หิวค่ะ ก็จะเป็นเมนูนะคะ มี ภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นตำปูไทยนะคะ ตำปูไทยนี่ก็รสชาติแบบไทยๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ 35 บาทค่ะ แล้วก็มีไส้อ่อนทอดกระเทียมนะคะ บอกเลยนะคะ จานนี้ไม่ได้กลิ่นของเครื่องใน คือล้างเกลี้ยงมาก แล้วก็ทอดได้กรอบอร่อยนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ราคานี้ก็ประมาณ 80 บาทค่ะ แล้วก็ยำวุ้นเส้นทะเล เขาบอกนะคะ กุ้งหมึกเนี่ยคือเยอะมากนะคะ 80 บาทค่ะ แล้วก็ลาบหมูนะคะ ก็ 70 บาทค่ะ ตำปูปลาร้า 40 บาทนะคะ แล้วก็ แกงเห็ดรวมเนี่ย ก็ 70 บาทค่ะ คืออยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ คือจริงๆอ่ะ แอดมินอ่ะ มาธุระแถวๆสุพรรณบุรีนะคะ คือมาหาเพื่อนมาเยี่ยมเพื่อนนะคะ พอดีเพื่อนบอกว่า อยากจะให้ แอดมินอ่ะ ลองไปชิมอาหารบรรยากาศ เพราะว่าเขาบอกว่าแอดมินชอบอะไรที่มันแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเงี้ย เขาก็เลยแนะนำให้แอดมินเนี่ย ลองไปที่ร้านอิงนานะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าร้านอิงนาเนี่ย เขาบอกเลยก็คือเป็นบรรยากาศแบบ ธรรมชาติจริงๆค่ะ นั่งทานอาหารไป นั่งมองวิวไป เห็นรวงข้าวไป แต่ช่วงนี้รวงข้าวเขาเก็บเกี่ยวแล้วก็จะไม่เห็นต้นข้าวเท่าไหร่นะคะ ก็จะเห็น โล่งๆ เขาเกี่ยวข้าวไปแล้ว แต่บรรยากาศก็ดีมากค่ะ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็แม่ครัวที่เนี่ย ก็ทำอาหารได้เร็วนะคะ แก๊ปก็เยอะมาก ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันว่า ตายแล้ว แอดมินมาตอนเที่ยงนี่จะต้องรอนานหรือเปล่า ก็ไม่รอนานนะคะ เพราะว่า สังเกตดูนะคะ คือแม่ครัวที่เนี่ยเขามีความชำนาญในการทำอาหารค่ะ เขาน่าจะแบ่งโซนกันทำว่าอันเนี้ย เธอตำส้มตำนะ อันนี้เธอทำลาบหมู อันนี้เธอยำอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลย ไม่รอนานเท่าไหร่ค่ะ ก็อร่อยมากเลยนะคะ คราวนี้ อย่างรสชาติส้มตำนะคะ ก็คือถ้าถามแอดมินก็อร่อย ก็ไม่ได้จัดจ้านมาก แต่ก็คืออร่อยแบบรสชาติกลมกล่อมอะค่ะ แต่ที่ถูกใจที่สุดก็คือน่าจะเป็นยำวุ้นเส้นทะเลนี่ค่ะ เพราะว่ารู้สึกจะให้กุ้งกับปลาหมึกได้เยอะมากค่ะ คือให้เยอะจริงๆ แล้วก็ ลาบหมูเนี่ยก็รสชาติแซ่บๆค่ะ แต่ว่าแอดมินไม่ทานเผ็ดใช่ไหมคะ แอดมินก็เลยบอกว่าไม่ต้องเผ็ดมาก แต่ก็ยังมีความ แซ่บๆอยู่ในลาบหมูนะคะ แล้วก็ ปูปลาร้านี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ คือปลาร้าก็นัวๆค่ะ ตามแบบฉบับของ ร้านส้มตำนะคะ ส่วนใหญ่นี่ถ้าจะให้ลูกค้ากลับมารับประทานซ้ำใหม่เนี่ย ก็ต้องขอบอกนะคะ สิ่งแรกก็คือน้ำปลาร้าเนี่ยจะต้องเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ จะต้องมีความนัวความอร่อยเนี่ยค่ะ สังเกตดูที่แอดมินไปชิมมาเนี่ย ทุกร้านที่ทำส้มตำขายเนี่ย มักจะมีสูตร น้ำปลาร้าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละร้านเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ผิดหวังค่ะ ส่วนแกงเห็ดรวมนี่แอดมินทานไปก็ อร่อยดีค่ะ ก็ได้กลิ่นของ น้ำ เครื่องเทศที่อยู่ในนั้นนะคะ เห็ดก็สดดีค่ะ ใส่เห็ดหลายอย่างนะคะ ก็คือไม่ได้ผิดหวังแล้วค่ะที่มา คราวนี้ก็จะเป็น เซตที่2นะคะ ที่เขาทยอยเอามาเสิร์ฟนะคะ เซตที่2เนี่ย ก็จะเป็นของโปรดแอดมินค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องบอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆ FC ที่ดูคลิปของแอดมินมาสักระยะหนึ่งเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่า ตั้งแต่แอดมินทำคลิปมาได้ประมาณสัก2สัปดาห์เนี่ย แอดมินจะบอกเสมอว่าแอดมินเนี่ยเป็นคนชอบทานหมูแดดเดียวมากเลยนะคะ ส่วนหมูแดดเดียวร้านนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ก็คือหมูแดดเดียวเนี่ย ก็มีความแห้ง รสชาติดีไม่ติดหวานเท่าไหร่นะคะ จานนี้ก็ 80 บาทค่ะ แล้วก็จานต่อไปก็เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนี่ก็รสชาติ ออกจะเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ก็เผ็ดน้อยๆก็ไม่เผ็ดมากหรอกค่ะ แล้วก็มี ตำไทยไข่เค็มเนี่ยแอดมินไม่ได้สั่งนะคะ แต่ว่าเพื่อนอ่ะเป็นคนสั่งเพราะเพื่อนชอบทานไข่เค็มนะคะ อันนี้ก็ 40 บาท แล้วก็ยำหอยนางรม 80 บาท เขาบอกว่ายำหอยนางรมนี่ คือบอกเลยนะคะว่า โอ้รสชาติอร่อยจริงๆค่ะ หอยนางรมตัวโตเครื่องเคียงดีมาก ยำได้แบบมิกเข้ากันดีมาก แบบว่าทั้งตัวหอยและตัวเครื่องที่ยำเนี่ยคือเขาไม่ได้ห่วงเครื่องเลยนะคะ คืออร่อยใช้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบทานหอยนางรมเนี่ย ลองมาสั่งยำหอยนางรมจานนี้นะคะ แอดมินว่าก็คุ้มนะคะ เพราะว่าราคาเพียง 80 บาท รสชาติก็จัดจ้าน ถูกใจจะออกหวานๆนิดนึง อันนี้ น้องตัวเล็กๆ เด็กตัวเล็กๆก็ทานได้นะคะ ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่า ลองมาชิมได้เลยค่ะ ส่วนอีก2เมนูนะคะ ก็จะเป็น ยำรวมมิตรทะเลค่ะ ยำรวมมิตรทะเลนี่ขอบอกอย่างที่บอกค่ะ จริงๆกุ้งและปลาหมึกเยอะมากค่ะ แต่ว่าก็หิวอะค่ะ ก็ตักไปส่วนหนึ่ง ทานไปส่วนหนึ่งด้วยนะคะ มันก็เลยเหลือแค่นี้ แต่ขอบอกนะคะว่าแกงเห็ดรวมที่สั่งไปเมื่อกี้เนี้ย คือ เพิ่งได้มาแล้วมันก็มันแซ่บมากค่ะ ก็คิดว่าแอดมินก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่าแอดมินเป็นคนชอบ ทานเห็ดอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ใครที่ผ่านมาทางเส้นจระเข้3,000อู่ทองนะคะ อยากได้ร้านอาหารที่รสชาติแซ่บๆก็อยู่ใกล้ทุ่งนาบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะคะ ก็มาได้เลยค่ะ แถวจระเข้3,000อำเภออู่ทองนะคะ หรือว่า จะมากัน หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าที่นั่งมีเยอะค่ะ เขาจะเป็นที่นั่งขึ้นไปบนชั้น2นะคะ เป็นชั้น2ก็คือยกจากพื้นขึ้นมาค่ะ แล้วก็มองเห็นวิวทิวทัศน์นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะสนใจนะคะ อยากจะมาทานอาหาร อีสานแซ่บๆถูกใจนะคะ แล้วมองวิวทิวทัศน์ไปด้วยเนี่ย แอดมินก็อยากจะให้เพื่อนๆอ่ะ ลองมาชิมที่ร้านอิงนานะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าการต้อนรับดีบรรยากาศดีแล้วก็เป็นกันเองค่ะ เมนูนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เขาจะมีเป็นแผ่นๆแล้วติ๊กเอาอย่างเดียวค่ะ เมนูมีให้เลือกเยอะมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ลองแวะมาได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ